สวัสดีค่ะมาพบกับพัชชานะคะ วันนี้พัชชาอยู่ที่หน้าสำนักงานใหญ่ดีเน็ตเวิร์กเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของแฟนมาเล่าให้ฟัง แฟนก็จะเป็นคนที่ปวดข้อมาก มีอาการปวดข้อมาก ข้อศอกไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน พักผ่อนน้อยเกี่ยวกับกองถ่ายนะคะต้องใช้กำลังแล้วก็ไม่มีเวลาพักผ่อนจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระดูกปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อตามมานะคะ พัดก็ได้เอาดีบูนนะคะ ไปให้แฟนทานแล้วก็ก่อนนี้แฟนจะปวดมากปวดแบบชนิดที่แบบว่าลุกไม่ได้เลย เวลาลุกนี่แฟนจะแบบปวดมาก แขนเออแขนเขาจะเหยียดไม่ได้เลยนะคะเขาจะปวดมาก ไปนวดให้เขาก่อนที่เขาจะลุกนะคะ ต้องต้องนวดให้มันคลายก่อนถึงจะเขาถึงจะลุกได้ เอาดีบูนไปให้เขาทานนะคะ แค่สามวันที่เขาทานนะคะ อาการปวดเขาลดลงมากๆเลย สามารถเหยียดแขนออกได้ แล้วพอทานดีบูนไปสามารถเหยียดแขนออกได้ แล้วก็ไม่บ่นเจ็บปวดเลย ทานไปได้กล่องหนึ่งหายหายปวดอาการที่ปวดมากๆ หายปวดไปเลย แล้วตอนนี้ก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ อาการปวดข้อปวดอะไรก็ก็ดีขึ้นมากๆ ไม่ไม่บ่นเรื่องอาการปวดข้อปวดกระดูกให้ฟังแล้วนะคะ ต่างจากแต่ก่อนนี้เขาจะบ่นปวดข้อให้ฟังตลอดก่อนเขาจะลุกแบบเขาจะทรมานมาก ตอนอาการปวดข้อเขาหายไปเลย แล้วเขาแบบมีสุขภาพที่ดีขึ้นมากๆเลย ตัวพัดเองก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างดีบูนไปให้แฟนทาน แล้วก็ทำให้เขาหายปวดนะคะ ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ดีบูนพัดก็เลยอยากจะบอกต่อนะคะ ทุกคนว่าดีบูนเนี่ยสำหรับโรคข้อนะคะ การปวดข้อต่างๆนะคะ ใครที่มีอาการปวดข้อนะคะ แบบที่แฟนพัดเป็นหรือว่าใครที่เป็นเกี่ยวกับข้อเสื่อมข้อเข่าข้อแห้งนี้นะคะ แล้วก็เป็นพวกกระดูกทับเส้นรีบเอาดีบูนไปทานฟื้นฟูแค่กล่องหนึ่งก็เห็นผลชัดเจนมากๆแล้วค่ะ และถ้าใครที่สั่งซื้อดีบูนกับพัดนะคะ รับรองว่าได้ของแท้จากสำนักงานใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สั่งดีบูนกับพัดได้นะคะ โทรมาเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้พัดก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับพัดคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ